ชาวทั่วโลกต่างสะเทือนอย่างแท้จริง เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนในวงการเทคบอลโลก กีฬาใหม่ที่ถูกจับตามองไปทั่วโลกเพราะความผสมผสานระหว่างฟุตบอล ปิงปองและศิลปะการควบคุมบอลระดับสูงแต่ในวันที่การแข่งขันระดับโลกถูกจัดขึ้นอีกครั้ง เรื่องราวหนึ่งที่ไม่มีใครคิดว่าจะกลายเป็นประเด็นร้อนกลับปะทุขึ้นอย่างรุนแรง เมื่อทีมเทคบอลไทยสามารถเอาชนะผู้เล่นที่ถูกยกให้เป็นผู้คิดกติกาอันดับหนึ่งของโลก หรือผู้เล่นที่ถูกมองว่าเข้าใจกติกาเทคบอลดีที่สุดในโลก และถูกคาดหวังว่าจะครองบัลลังก์ไปอีกยาวนาน แต่กลับถูกนักกีฬาไทยโค่นลงอย่างเด็ดขาดจนความภูมิใจของหลายประเทศสะเทือนหนัก ความเชื่อเดิมพังทลายและโลกต้องหันกลับมามองเทคบอลไทยอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เรื่องราวทั้งหมดเริ่มจากการที่สหพันธ์เทคบอลนานาชาติประกาศจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งล่าสุด ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ถูกจับตามองเพราะการพัฒนาของกีฬาเทคบอลกำลังอยู่ในช่วงพีค หลายประเทศลงทุนหนักสร้างทีมระดับมืออาชีพฝึกซ้อมเข้มและมีการดึงอดีตนักเตะฟุตบอลชื่อดังเข้ามาร่วมเล่น ทำให้บรรยากาศการแข่งขันยิ่งดุเดือดขึ้นกว่าเดิม ในขณะที่ไทยเองแม้จะไม่ใช่ประเทศที่มีโครงสร้างเทคบอลแข็งแกร่งมาตั้งแต่แรก แต่ได้เริ่มสร้างทีมอย่างจริงจัง นำเทคโนโลยีการฝึกซ้อมเข้ามาใช้ พัฒนาศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพและส่งนักกีฬาไปเก็บตัวต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ทำให้ทีมไทยเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นเรื่อยๆในเวทีนานาชาติ แต่ไม่มีใครคิดว่าในปีนี้จะเกิดสิ่งที่ทำให้ทั้งโลกต้องหันกลับมาสนใจเทคบอลไทยมากถึงขนาดนี้ จุดเริ่มต้นของความตื่นตะลึงเกิดขึ้นตั้งแต่รอบก่อนรองชนะเลิศ เมื่อไทยต้องพบกับทีมที่ถูกขนานนามว่าเป็นจักรพรรดิแห่งเทคบอล ผู้สร้างชื่อเสียงมากจากยุโรปและหนึ่งในนั้นคือผู้เล่นที่มีส่วนร่วมในการพัฒนากติกาเทคบอลจนสมบูรณ์แบบ เขารู้ลึกทุกซอกทุกมุมของกีฬาเข้าใจวิธีการเดินเกมแบบละเอียดกว่าทุกคน ทำให้เขาถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่ได้เปรียบเหนือกว่าคนอื่นเสมอ ทางด้านกลยุทธ์เทคนิคและจิตวิทยาระหว่างแข่งขัน ผู้ชมจำนวนมากคาดว่าทีมไทยจะต้านได้ไม่นาน และความต่างของประสบการณ์น่าจะทำให้เกมจบลงอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง ไทยเริ่มเกมด้วยความมั่นใจสูงกล้าเล่นกล้าตัดสินใจและใช้รูปแบบการคอนโทรลบอลที่พลิ้วไหวอย่างที่ผู้ชมทั่วโลกไม่เคยเห็นมาก่อน การเคลื่อนไหวการวางเท้าการเตะการบล็อกและการโต้กลับถูกทำอย่างแม่นยำและเป็นระบบราวกับวางแผนมานับร้อยครั้ง ทุกจังหวะของทีมไทยเต็มไปด้วยความดุดันแบบสง่างาม ทำให้ผู้เล่นจากยุโรปเริ่มเสียจังหวะอย่างชัดเจน จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อไทยสามารถพลิกสถานการณ์จากตามหลังมาแซงนำได้ด้วยการรุกที่รวดเร็วและเทคนิคระดับสูง ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้ผู้ชมต่างประเทศเริ่มประหลาดใจ เพราะฝ่ายตรงข้ามคือคนที่รู้กติกาดีที่สุดในโลก แต่กลับถูกนักกีฬาจากเอเชียควบคุมจังหวะเกมจนแทบทำอะไรไม่ได้ นักวิเคราะห์ต่างประเทศถึงขั้นพูดว่า นี่คือครั้งแรกที่เขาเล่นได้ไม่เหมือนตัวเอง ขณะที่ผู้บรรยายการแข่งขันถึงกับตกตะลึงจนกล่าวออกมาว่า เทคบอลไทยกำลังเปลี่ยนประวัติศาสตร์ในตอนนี้เลย เมื่อไทยชนะในรอบนั้นกระแสในโซเชียลทั่วโลกก็ระเบิดทันที การพูดถึงนักกีฬาไทยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล มีคนเริ่มทำคลิปวิเคราะห์มีนักข่าวกีฬาเริ่มค้นข้อมูลเทคนิคการเล่นของไทย และชื่อของทีมชาติไทยก็เริ่มถูกพูดถึงในหลายภาษาทั่วโลกตั้งแต่ยุโรป อเมริกาตะวันออกกลางไปจนถึงลาตินอเมริกาหลายประเทศยอมรับว่านี่คือการเตือนสติว่ากีฬาเทคบอลไม่ได้เป็นของยุโรปอีกต่อไป แต่กำลังจะกลายเป็นเวทีที่ประเทศอื่นๆมีสิทธิ์ขึ้นมาครองได้เช่นกันหากพัฒนามากพอ การแข่งขันเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศ ซึ่งหลายฝ่ายคาดว่าไทยอาจหมดแรงหรือถูกจับทางได้แล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือทีมไทยกลับแสดงศักยภาพที่เหนือกว่าเดิมอีกหลายเท่า จังหวะการเล่นเร็วกว่าเดิมการอ่านเกมเฉียบคมกว่าเดิม และการประสานงานภายในทีมดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเริ่มมองว่านี่ไม่ใช่แค่ฟอร์มดี แต่เป็นการเตรียมทีมที่มีคุณภาพระดับโลกอย่างแท้จริง ไทยผ่านรอบรองชนะเลิศไปได้ด้วยสกอร์ที่ทุกคนยอมรับว่าเหนือชั้น แม้คู่แข่งจะพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม และจากนั้นกระแสเทคบอลไทยกำลังจะสร้างประวัติศาสตร์ ก็เริ่มทวีความแรงขึ้น ในค่ำคืนของรอบชิงชนะเลิศบรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แฟนเทคบอลจากหลายประเทศเริ่มเฝ้าดูไทยแบบจริงจัง เพราะอยากรู้ว่าปาฏิหาริย์ที่หลายคนเรียกกันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ คู่แข่งในรอบชิงต่างก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากประสบการณ์ แต่ไทยกลับลงสนามด้วยท่าทีสงบนิ่ง เต็มไปด้วยความมั่นใจและสมาธิที่มั่นคงอย่างยิ่ง ทุกจังหวะการเล่นในเกมชิงเป็นเหมือนบทเรียนระดับมาสเตอร์คลาส ไทยใช้กลยุทธ์ที่หลากหลายเน้นความยืดหยุ่นและการเคลื่อนไหวที่ลื่นไหล ทำให้คู่แข่งหาตัวจับยากและต้องเปลี่ยนแท็กติกหลายครั้งตลอดการแข่งขัน แต่ไม่ว่าจะปรับแผนอย่างไรก็ไม่สามารถหยุดการเล่นอันยอดเยี่ยมของไทยได้เลย ช่วงท้ายเกมที่คู่แข่งเริ่มเร่งเพื่อหวังพลิกกลับมา ไทยยังคงรักษาความนิ่งได้อย่างน่าทึ่ง และเมื่อทำแต้มปิดเกมได้สำเร็จ เสียงเฮดังสนั่นทั่วสนามทันทีกล้องหลายตัวจับภาพนักกีฬาไทยที่ลุกขึ้นโผเข้ากอดกันด้วยความดีใจ น้ำตาของความภาคภูมิใจไหลออกมาอย่างไม่อายใคร ผู้ชมในสนามจำนวนมากลุกขึ้นยืนปรบมือให้กับทีมชาติไทยอย่างยาวนาน การคว้าแชมป์โลกครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงในวงการเทคบอลโลกทั้งระบบ หลังจบการแข่งขันคอมเมนต์จากแฟนต่างชาติก็ระเบิดขึ้นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผู้คนจากหลายประเทศพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไทยสมควรได้รับชัยชนะครั้งนี้อย่างแท้จริง บางประเทศถึงขั้นยอมรับว่าไม่คิดว่าทีมจากเอเชียจะสามารถเล่นเทคบอลได้อย่างยอดเยี่ยมขนาดนี้ บางคนบอกว่าไทยเล่นเหมือนกำลังออกแบบเทคบอลในยุคใหม่ เพราะเทคนิคบางอย่างไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ขณะเดียวกันก็มีคอมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความตกใจ เพราะผู้เล่นที่ถูกขนานนามว่าเป็นผู้คิดกติกาอันดับหนึ่งของโลกถึงกับถูกไทยตบคว่ำไปอย่างหมดรูปจนแฟนคลับในยุโรปบางส่วนตกใจหนัก สื่อต่างประเทศเริ่มเขียนบทความวิเคราะห์ถึงความสำเร็จของไทย หลายคนชี้ว่าไทยมีความโดดเด่นตรงที่กล้าคิด กล้าเล่นและไม่ยึดติดกับรูปแบบเดิมๆของเทคบอลยุโรปทำให้ไทยมีสไตล์ที่แตกต่างและสร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการได้อย่างแท้จริง นักวิเคราะห์บางรายกล่าวว่า นี่คือจุดเริ่มของยุคใหม่ที่เทคบอลจะถูกกระจายอำนาจ ไม่ใช่กีฬาแห่งยุโรปอย่างที่เคยเป็นมา และชื่อประเทศไทยก็เริ่มปรากฏในทุกสื่อกีฬารายใหญ่ทั่วโลก ในไทยเองความดีใจล้นหลามเกิดขึ้นในทุกช่องทาง มีการแชร์คลิปวินาทีที่ไทยปิดเกมเป็นหมื่นเป็นแสนครั้ง ผู้คนชื่นชมในความพยายามของนักกีฬาทุกคนที่ฝึกหนักมาตลอดหลายปี แม้จะไม่มีระบบสนับสนุนที่แข็งแรงเหมือนหลายประเทศในยุโรป แต่พวกเขากลับใช้ใจที่รักในกีฬา ความมุ่งมั่นและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเป็นพลังให้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของโลกได้สำเร็จ สิ่งที่น่าสนใจคือหลังจากการแข่งขันครั้งนี้ หลายประเทศเริ่มเปิดคอร์สฝึกเทคบอลเพิ่มขึ้น มีการขอวิเคราะห์วิดีโอของทีมไทย มีการเชิญโค้ชไทยไปบรรยาย มีการติดต่อขอแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าไทยกำลังกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของความรู้ด้านเทคบอล หลายประเทศเชื่อว่าถ้าไทยยังเดินหน้าพัฒนาต่อไปอย่างจริงจัง อาจก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจของกีฬาเทคบอลในอนาคตได้จริง กระแสคอมเมนต์ต่างชาติจึงเต็มไปด้วยหลากอารมณ์ ตั้งแต่ความยอมรับชื่นชมตะลึงไปจนถึงทึ่งกับความเร็วและความแม่นยำของนักกีฬาไทย บางคอมเมนต์กล่าวว่า ถ้าประเทศไทยมีโครงสร้างเทคบอลเหมือนยุโรป พวกเขาคงครองโลกไปแล้ว บางคนบอกว่า นี่แหละกีฬาเทคบอลต้องการคนกล้าเล่นแบบนี้ ขณะที่บางประเทศถึงกับประกาศว่าจะกลับไปพัฒนาเทคบอลภายในประเทศใหม่เพื่อหวังจะกลับมาแก้มือกับไทยในปีหน้า ชัยชนะนี้ไม่ได้หมายถึงแค่เหรียญทอง แต่เป็นการขยายอิทธิพลของไทยในวงการกีฬาโลก เป็นสัญญาณให้ทั่วโลกเห็นว่าไทยไม่ใช่แค่ประเทศที่เก่งในมวยไทย หรือฟุตซอล แต่ยังสามารถสร้างชื่อเสียงระดับโลกในกีฬาเกิดใหม่ได้เช่นกัน หากมีการสนับสนุนและวางแผนระยะยาวอย่างถูกต้อง กระแสความภาคภูมิใจยังคงต่อเนื่อง ผู้คนพูดถึงชื่อของนักกีฬาไทยเป็นอันดับต้นๆบนโซเชียลในระดับโลกขณะที่สื่อต่างชาติเริ่มออกบทความเชิงลึกอีกครั้งเกี่ยวกับการพัฒนาของเทคบอลในประเทศไทย และหลายประเทศเริ่มยอมรับว่าชัยชนะของไทยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการทำงานหนักตลอดหลายปี ทั้งหมดนี้ทำให้ชาวทั่วโลกต้องสั่นสะเทือนอีกครั้งเมื่อเห็นประเทศไทยยืนชูถ้วยแชมป์โลกกลางเวทีใหญ่ที่สุดของกีฬาเทคบอล พร้อมเสียงประกาศชัยชนะที่ดังก้องไปทั่วโลก ผ่านการพลิกโค่นผู้เล่นระดับตำนานที่เข้าใจกติกามากที่สุด และการแสดงศักยภาพจนทำให้โลกต้องยอมรับว่ายุคของเทคบอลไทยได้เริ่มขึ้นแล้ว